ก็ผมจะพาพวกคุณมาดู เอ่อดาบสมัยก่อนนี่ก็เป็นดาบหลวงประเทศไทยนะครับเออ ครับ อันนี้อย่าไปตกใจนะครับมันเป็นหุ่นเป็นหุ่นขี้ผึ้งนะครับ อืม มันเป็นชุดเกราะไทยนะเนี่ยหุ่นเออเฮ้ยหุ่นขี้ผึ้งขยับได้ อ๋อไม่เป็นไร เนี่ยนะ อันนี้ก็จะเป็น ดาบ ดาบไทยโบราณ ไม่ใช่ดาบไทยโบราณไม่ใช่นะ เนี่ย นี่ และนี่จะเป็น ดาบ ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่า พูดไปงั้นแหละ ช่องโอพูดไปทั่วพูดไปทั่วโดยที่ไม่รู้อะไรจริงๆเอาไว้นั่ง จะมารีวิวให้ดูนะนี่ เออ รอก่อน มาเฮ้ยเจ้า ไม่เป็นไงโคตรยาวเฮ้ย เฮ้ยโย่พิพิธภัณฑ์เก็บดาบเอ้ยช่าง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  นั่นเนี่ยด้ามด้ามมันเอา ตรงเนี้ยเอาไว้ทุบเนี่ยตรงเนี้ย เอาไว้ทุบ ส่วนปลายตรงเนี้ยเอาไว้ขุด ไม่ใช่ดิอันนี้มันเอาไว้กระแทกนี่หว่า อันนี้ไว้ขุดแล้วนี่ก็เอาไว้ฟัน อันนี้ไว้ทุบด้ามมัน ด้ามมันทุบเนี่ย อันนี้ไว้ทุบ เอาไว้ทุบแบบป้องป้องป้องแบบจ้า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 เลย โอเคแค่นี้แหละแล้วก็ต่อไปก็ ก็จะเป็นดาบไทย ดาบไทยนั่นเองดาบไทย นี่ซึ่ง มันก็จะเป็นงี้แหละ เป็นแบบมันจะเท่ากันมันจะเท่ากันก็ มันก็น่าจะสมดุลกันอยู่ มันสมดุลกันอยู่นิดนึงมันเกือบจะเท่ากันแล้วแหละถ้าเกิดไอ้ ไอ้ด้ามดาบมันยาวกว่านี้ที่จับนะ อันนี้ก็ปอกนะปอกมันเอาไว้ทุบได้ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรพอใส่พอใส่ปอกแล้วเหมือนกระบองเลยเออ จะโฆษณา นี่เนี่ยดู ตอนใส่ปอกแล้วโคตรเหมือนกระบองเลยโอ้โห ดาบหรือกระบองวะ แบบ ไม่ไม่ใส่ ถ้าใส่ปอกนี่ไม่บอกว่ามันคือดาบนี่เขาคนอื่นเขาจะคิดว่ามันเป็นกระบอง ตอนแรกแบบเอาไปเดินเอาไปเดินโชว์ในงานฟักไก่ใช่เปล่าบอกว่าเฮ้ยกระบองสวยดีแล้วตอบว่ากระบองวัดคอมันสีนี่ดาบเนี่ยแล้วก็ชักให้ดูว่ามันเป็นดาบ เห็นเปล่าเนี่ย แล้วชุดชุดที่เอาไปก็คือชุด ชุดนั่นแหละชุดนักรบไทยนั่นแหละชุดจากหุ่นขี้ผึ้งตัวนั้นแหละ ไม่เฮ้ยย่อ โอเค จบการรีวิวขนาดแค่นี้ โอเคไปแล้วนะ มีมีแค่นี้แหละ มีพิพิธภัณฑ์มีแค่สามอย่างก็คือเกาะไทย ดาบสองอัน ดาบไทยสองอัน แค่นี้ละ อะไรวะเนี่ย อันนี้มันติดบั๊กเหรอ เฮ้ย ลบก็ไม่ออกว่ะ เฮ้ย ลบไม่ออก โอ้ย ปิดคลิปเลยเฮ้ย